สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล่นเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างสิคิดพ้ออดีตที่ผ่านมาเนาะ แต่สมัยแต่ก่อนนี่คือเส้นทางบุรีรัมย์สตึก ขามาจากบุรีรัมย์นะครับสิเดินหน้าไปทางอำเภอสตึก สมัยแต่ก่อนนี่ <coughs> สิมีรถโดยสารเนาะ รถโดยสารแล่นหลาย รถบัสบ้านเราเอิ้น รถบัสนี่แต่กี้คนหลายเดะ รถบัสนี่ปรากฏว่าสิแน่นแทบทุกคัน ตั้งแต่เว้าอยู่นี่เมื่อ40-50 ปีก่อนพู้นล่ะเคยใช้บริการเพิ่น สิมีรถบัสสายบุรีรัมย์สารคาม บุรีรัมย์ร้อยเอ็ด แล่นเป็นสายสั้น ผ่านมาทางอำเภอสตึก <coughs> สมัยแต่กี้นี่บ่แม่นเฉพาะว่าสิได้เป็นเบาะนั่งเดะ มันมีหม้องต้องยืนเอา เพราะว่าคนแน่นคนอั่งเนาะ เนื่องจากว่าสมัยแต่กี้รถส่วนตัวบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีคนมีรถปานใด รถส่วนตัวสิบ่ค่อยหลาย ส่วนมากก็สิใช้รถ บขส. ใช้รถประจำทางกัน บ่ว่าสิไปทางร้อยเอ็ดหรือบ่ว่าสิไปทางสารคาม เส้นนี้คนหลายพอประมาณ บ่ว่าสิไปโรงเรียน พี่น้องลูกๆหลานๆที่ไปโรงเรียนกันก็ใช้รถนี่ล่ะ ใช้รถ บขส. บ่ค่อยได้มีมอไซค์ขี่เดะ มีแต่รถ บขส. รถบัสยามมื้อเช้าก็ขึ้นจากสตึกไปเรียนบุรีรัมย์เต็มรถ แต่เพิ่นคิดแบบอีกราคาหนึ่งเดะ พวกผู้ใดมีบัตรนักศึกษา พวกผู้ใดใส่ชุดนักเรียน แต่ก่อนผมก็เคยได้ใช้บัตร <coughs> นักศึกษาเสียเครื่องค่า แต่ต้องเป็นบัตรยืน แน่นเอียด บ่ว่าสิเป็นสายร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ บ่ว่าสิเป็นสายร้อยเอ็ดสารคาม ก็รู้สึกว่าสิมีความสุขกันอีกรูปแบบหนึ่งแต่สมัยแต่ก่อนเนาะ เพราะว่าบ่มีรถส่วนตัว ทางก็มืดๆ ทางก็เป็นทางสองเลน สวนไปกลับ แต่สมัยแต่ก่อน แล้วก็เปรียบเทียบกันครับ ตอนนี้ก็เป็นสี่เลนนะ มีความเจริญขึ้นหลาย แล้วก็ไฟส่องทางสว่างนี่ตลอดทาง ตั้งแต่จากตัวเมืองพู้นละออกมาจนฮอดอำเภอสตึก แล้วก็ยาวไปมาฮอดอำเภอพยัคฆ์พู้นละ ทางสี่เลนตลอด สะดวกสบาย มีไฟส่องทางพร้อม ช่วงที่หม่องแยก ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นเทคอนกรีตอยู่ แยกเลยสนามบินมาสตึก เพิ่นกำลังเฮ็ดคอนกรีต อันนี้แยกเข้าสนามบินเนาะ นี่สิแม่นขวามือสนามบิน สนามบินจังหวัดบุรีรัมย์ ไฟแสงสว่าง แล้วก็นี่ก็เป็นไฟที่ในตัวอำเภอสตึกเพิ่นประดับประดา เพิ่นสิเตรียมงานแข่งเรือ ติดไฟมาตั้งแต่พู้น วิทยาลัยอาชีพสตึก มาตั้งแต่แยกนะ ตั้งแต่สามแยกไปจอมพระ ติดไฟมาสวยงามนะครับ ยามคืนนี่สวยงามแฮง ช่วงนี้อำเภอสตึกเพิ่นสิมีงานแข่งเรือ เริ่มติดไฟประดับประดากัน เนี่ย แต่จำบ่ได้อีกแล้วว่างานแข่งเรือมื้อใด ป้ายครับ คงสิเหลียวบ่เห็นนั่นล่ะ กลางคืนจั่งซี้ เส้นทางที่ค่อนข้างสิเดินทางแบบมีไฟสว่างตลอดทาง บุรีรัมย์ สตึก ยาวมาฮอดทางพระชุมพล ยาวมาฮอดพยัคฆ์นี่ล่ะ พี่น้องเดินทางเส้นนี้กลางคืนก็รู้สึกว่าหายห่วงนะครับ ปลอดภัย ก็เบิ่งแล้วก็ถนนก็เรียบๆ ดี มีหม่องเพิ่นกำลังเฮ็ดคอนกรีตอยู่ ก็ช่วงสามแยกไปจอมพระก่อนสิเข้าสตึกนะ ถ้าเฮาออกจากสตึกไปก็บ่ไกลนะครับ มีสามแยกอยู่ครับ ก็เพิ่มความระมัดระวังนิดนึง ก็สิแล้วแล้วล่ะนะครับ ช่วงมื้อนี้วันที่ 28 ที่ผมแล่นรถนี่แลงของ 28 เนาะ กลับจากบุรีรัมย์ ว่างๆ มาคนเดียวก็เลยหยิบโทรศัพท์มาห้อยถ่ายว่า บรรยากาศมันก็ประมาณนี้ มาให้พี่ให้น้อง ผู้ที่ยังบ่เคยเห็น หรือว่าพี่น้องอาจสิผ่านไป อาจสิบ่เคยพ้อ ก็เลยถือโอกาสนี้ บอกกล่าวพี่น้องว่าถนนเส้นนี้ก็ค่อนข้างที่สะดวกสบาย อันนี้ในตัวของอำเภอสตึก ไฟก็ประดับประดาสวยงามจั่งซี้ล่ะ ว่าเพิ่นเตรียมงานแข่งเรือเพิ่น ตรงนี้ก็ฟ้าฝนก็บ่มีนะครับ ก็คิดว่าแต่น้ำมูลทางล่างนี่ยังบ่เต็มเลยครับ ยังบ่ทันเต็มฝั่ง ซึ่งผมมาหว่างตอน 5 โมงแลง ผมเข้าเมืองหว่างตอน 5 โมงแลง อันนี้ขากลับครับ เบิ่งว่าน้ำมูลก็บ่ทันเต็ม ก็สิประมาณจัก เบิ่งน้ำมูลประมาณจัก 70 เปอร์เซ็นต์นี่นะ น้ำมูลอยู่ใต้สะพานของอำเภอสตึกเวลานี้ ยังบ่เต็มฝั่ง ถือว่าน้ำแข่งเรือปีนี้บ่หลาย ทางหน้านี่คือสิเป็นสะพานสตึกแล้วครับ ไปทางสะพาน ที่ผมสิข้ามมาทางอำเภอพยัคฆ์ละ มาชุมพลละ ขอขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ที่ติดตามนะครับเด้อ ผมก็สิพยายามเฮ็ดหน้าที่นะครับ ทำคลิปวิดีโอที่มีประโยชน์เพื่อท่านผู้ชมต่อไปก็อย่าลืมติดตามให้แน่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ กดถูกใจให้แน่เด้อครับเด้อ กดติดตาม ขอบคุณครับ